ฟักทองแม่คุณหนุ่ยตัดได้แล้วนะคะ ฟักทองแม่คุณหนุ่ยตัดได้แล้วนะคะนะคะ ขอบคุณที่รับชมแม่คุณหนุ่ยนะคะ สวัสดีค่ะ ดูสวยๆเลยค่ะ มีอีกหนึ่งลูกนะคะ สวยๆเลยค่ะ เอาค่ะ ว้าวตรงนี้ ก็เลยช่วยนะคะ ชาตัดฟักทองกับแม่คุณหนุ่ยนะคะ มีใหญ่มา ช่วยมา แม่คุณหนุ่ยก็ตัวไปห้าฟักทองก่อนนะคะ ต้องเดินห้าเอาหน่อยนึงนะคะ นะคะ ขอบคุณที่รับชมแม่คุณหนุ่ยนะคะ สวัสดีค่ะ เดินห้าเอานะคะ ชาตัดฟักทองกับแม่คุณหนุ่ยนะคะ ว้าวตรงนี้ ก็เลยช่วยนะคะ นะคะ ช่วยเลย นะคะ เดินห้าเอาหน่อยนึงนะคะ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ นี่ นี่นะคะฟักทองแม่คุณนุ้ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆตัดฟักทองกับแม่คุณนุ้ยกันนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่แม่คุณนุ้ยพามาตัดฟักทองนะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ นะคะ ฟักทองแม่คุณนุ้ยตัดได้แล้วนะคะเริ่ม นะคะ สวยๆเลย ว้าวตรงนี้ ก็สวยนะคะ ดูสวยๆเลยค่ะ เดินห้าเอาหน่อยนึงนะคะ นี่ยังอ่อนอยู่ นะคะ สวยๆเลย มีใหญ่มา สวยมาก แม่คุณนุ้ยก็ตัวไปห้าฟักทองก่อนนะคะ ต้องเดินห้า สวยมากเลยค่ะ มียังอ่อนอยู่ นะคะ เดินห้าเอานะคะ นะคะ ขอบคุณที่รับชมแม่คุณนุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะ เดินห้าเอานะคะ มียังอ่อนอยู่ นี่ มียังอ่อนอยู่ ดูสวยๆเลยค่ะ มีอีกหนึ่งลูกนะคะ สวยๆเลยค่ะ เอานะคะ ต้องเดินห้าเอานะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ ดูสวยๆเลยค่ะ ได้สี่ลูกแล้วนะ นี่ก็เลยเดินห้าวนะคะ นี่นะคะฟักทองแม่คุณนุ้ย นี่นะคะฟักทองแม่คุณนุ้ย สวยมากเลยค่ะ นะคะ ขอบคุณที่รับชมแม่คุณนุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะ มีใหญ่มา สวยมาก แม่คุณนุ้ยก็ตัวไปห้าฟักทองก่อนนะคะ ต้องเดินห้ามีอีกหนึ่งลูกนะคะ สวยเลยค่ะ ลูกสวย สวยเลยนะคะนี่นะคะ น่ากินมากเลยค่ะ เดินห้าเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมแม่คุณนุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆตัดฟักทองกับแม่คุณนุ้ยกันนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่แม่คุณนุ้ยพามาตัดฟักทองนะคะ นะคะ สวยๆเลย เช้าตัดฟักทองกับแม่คุณนุ้ยนะคะ สวยๆเลยนะคะ